คนทำบุญแต่ไม่ละบาปเหมือนคนแต่งตัวแต่ไม่อาบน้ำ ส่วนคนละบาปแต่ไม่ได้ทำบุญ เหมือนคนอาบน้ำแต่ไม่ได้แต่งตัว
ปล่อยวางจากสิ่งใดได้ ก็จะไม่ทุกข์จากสิ่งนั้น สิ่งของก็ดี คนก็ดี ความรักก็ดี มันก็แค่ผ่านเข้ามา เพื่อให้เราได้เรียนรู้อยู่กับมัน มันไม่ได้ผ่านเข้ามา เพื่อให้เราครอบครอง หรือเป็นเจ้าของมัน หากเราเผลอไปยึดติดกับมันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นทันที
หากว่าเราต้องการจะมีชีวิตอยู่อย่างเป็นสุขจริงๆ ก็ต้องพยายามปล่อยวางอะไรอะไรลงบ้างอย่าไปแบกภาระอะไรไว้ให้มากนัก มันหนักแรงแล้วก็เดือดร้อนด้วย ธรรมดาภาระที่แบกไว้บนบ่านี่มันก็จะหนัก เรื่อยๆแต่พอวางลงเสียได้มันก็จะหายหนักแล้วก็หายเหนื่อย ส่วนภาระที่ใจแบกไว้หรือยึดติดไว้นี่สิมันวางได้ยากวางไม่ลง มันจึงทำให้หนักอกหนักใจแล้วก็เดือดร้อนอยู่ร่ำไป ถ้าแม้ว่ามีภาระหรือแบกภาระอะไรอยู่แต่ไม่ยึดติดกับภาระนั้นมากนัก เวลาไหนควรปล่อยก็ปล่อยไปบ้างเวลาไหนควรวางก็วางบ้าง เวลาไหนควรแบกก็แบกกันไป ทำได้อย่างนี้ก็จะพอทำให้หายใจหายคอสะดวกขึ้น